สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า คลิปนี้ก็มาขอกับน้องแพรคือเก่าเนาะทุกคนกับทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อนี่น้องแพรกะสีได้กลับห้องเลยเด้อจ้าเด้อสิได้อ่ะกลับห้องแล้วไปเฮ็ดงานต่อแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าในทางที่จะกลับห้องครั้งนี้หันคือน้องแพรจะบ่นั่ง อ่ารถเนาะหลายต่อทุกคนตอนที่น้องแพรมาน้องแพรนั่งรถหลายต่อเด้อจากที่ออกมาจากหมู่บ้านก็นั่งวินมอไซค์พอวินมอไซค์ก็มารถนั่งรถมี่เนาะมาลงที่พระตาจากพระตามาลงดาวคะนองอ่ะจากดาวคะนองมาลงที่ อ่า พระสมุทรเจดีย์หรือว่าอ่าวัด อ่า โบแมนวัดนะทุกคน วัดแม่นเลยเนาะพระจำพระสมุทรเจดีย์และก็จากพระสมุทรเจดีย์เข้ามาในตึกหรือว่าในอ่าคอนโดที่เอ่ยพักเนาะทุกคนหาต่อแต่ค้ากลับทุกคนสาวเพจจะลองนั่งเรือเนาะเพราะว่าได้ยินอ่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเนาะทุกคนที่เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าเออนั่งเรือจากหันจากนี้ไปลงทานน้ำนนเอียงต่างๆเนาะทุกคนสาวเพจคิดว่าเออมันจะอาจบ่หลายต่อนะมันอาจจะประมาณสองหรือสามต่อเนาะมันอาจจะใช้เวลาไวกว่าก็เลยจะนั่งเรือนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันต่อเลยทุกคนว่ามันจะเป็นแนวไรในการที่อ่ะนั่งเรือกับนั่งรถเนาะมันจะสะดวกแล้วก็ไวปานใดนี้สะเพออกจากห้องหรือว่าห้องเอื้อยจากออกจากแม่เนาะ จากบอนเอื้อยพักกับแม่พักกันก็ประมาณ หาโมงทุกคนเนาะเดี๋ยวไปหอดผุนประมาณจักโมงเดี๋ยวกับโหคือกันโอเคแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สะเพน้ำเด้อจ้าเด้อไปลุยกันเลยจ้า ออกห้องบ่ทันได้ได้ให้เอื้อยมันติดให้ไป ไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ ไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
ไปไปยังไงนี่
ว่าสินั่งเรือ
นั่งเหือไปพุ่น
ไปโรงงานนันทาน้ำนน
นั่งเรือ
มีอยู่บ่
เรืออยู่เดี๋ยวนี้
บ่มีเด้
บ่มีบ่
นนน่ะ
อ๋อ ไปอ่านลงแถวได้สาทรเนาะ
ไม่รู้สิ
คุณจะต้องไปขึ้นสาทรคุณแล้ว
เอาต้องไปขึ้นสาทรใกล้บ่จากนี้ไปสาทร
ไกล
ไปบัดนี้ไปใช้จุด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 จบเลยไปหอดบ่องน่ะ
ท่าอิฐ
ทาอิฐ
ไกลอีกนนทบุรี
อืมท่าอิฐนนทบุรี บ่แม่นปทุม
ถึงสนามบินน้ำอ่ะ เฮ้ย เอามันมีซอยไทยอีกที่นั่น
อ่าจากนี้ไปท่าเรือสาทรใกล้บ่
ก็ไกลเติบอยู่
อ๋อ
บ่ไกล
บ่สมมุติว่าไป ไปนี่ไปหอดบ่องเฮ็ดงานเลยแม่นบ่นี่บ่ได้แวะไสแม่นบ่นี่
เดี๋ยวแว ก็คือไปหอดบอลเฮ็ดงานเลย
ก็ก็เติบหนึงอยู่ถ้าถ้าทอน
เออผมก็บ่เคยได้ยินแล้วเขาสิว่าสิลองนั่งไปนะ
อ๋อ
อืม
สาทรอายุเลย
อืม
อันนี้ไปหน่อยนึงเนี่ย
ไกลไกลเนี่ยไกลไกลเติบอยู่
ไกล
เนี่ย
ไปส่งนี่ไกลบ่
ลาดย่าเนี่ย
ไกลอยู่
อืม
มันก็ฝุ่นแล้วอยู่ในเมืองฝุ่นแล้ว
ท่าเรือสาทรนะเนาะ
เออ
ถ้านั่งเฮานั่งแท็กซี่ไปก็ประมาณร้อยนี่บ่
ประมาณนั่นแหละร้อยกว่าบาท
อ๋อก็ใกล้อยู่เนาะขอบคุณหลายๆค่ะถามเอาความหูค่ะสวัสดีค่ะ
แท็กซี่ไปเลยจ้ะ
จ้ะโอ้ยไปเรื่อยๆบ่รีบร้อนค่ะ ไปแล้วบัดนี้ ไปเรื่อยๆ ไปนั่งเรือไปลงนนทบุรีเนาะก็สิบ่ใกล้เติบบ่เฮ้อ เออพี่คะ ไปอันนั้นท่าเรือสมุทรเจดีย์ใกล้บ่
ไกลอยู่
จักบาทนะนั่งบินนะ
ถ้านั่งวินบ่อะไร
ฮะ เก้าสิบบาท จักโมงจักนาทีหอด
มันบ่ติดกับไว้อยู่ครับ
ถึงบ่สิบ
มันบ่ติดมันบ่ติดดอกมื้อนี้
ถึงบ่สิบสาวนาที
บ่ถึงดอก
มียังท่าเรืออิหยังก่อนนะ
เขาเรียกเจดีย์
เจดีย์อ๋อ
ถ้า ถ้าเลือดจะดีแหละสินั่งทางเลือดจะดีไปใส่มัน
ท่าน้ำนุ่น มันต้องข้ามไปใส่ปะ
ทางไปปากน้ำไปปากน้ำนี่ ทางไปปากน้ำเขาสิเขาสินั่งเรือไปนั่นไหม
เออนั่นแหละท่าน่ะ
นั่งเรือไป
เรือทางเรือครับ
ท่าน้ำนุ่น
นี่เหรอ
แต่ทางลำนุ่นครับ
นั่งเรือไปทางน้ำนุ่นเขาจะนั่งไปจากไสไหม
อ๋อ
ไปเจดีย์ก็ไปหมดแล้วทางคนลูกหมดแล้ว
อ๋อบัดสมุทรสาทรได้สันใกล้บ่
เออแล้วก็มาทางที่
ใกล้บ่
ฮะ
ใกล้บ่
ไอ้
ใกล้
ใกล้
ไอ้
อ๋อใกล้กว่าท่าเรืออันนี้อีกบ่
อันนั่ง ทางเรือจะดีมองนี้เนาะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เจ้าที่พวกเจ้าที่ไปไหน
คอยว่าสิไปท่าเรืออันนั้นสาทร
มันไปทางมันไปคนละทางกันแล้ว
มันมันใกล้เนาะ
ไปคนละทางแล้วทางนี้มันมันเป็นเรือข้ามฟากซื่อ
อันนี้ทางนี้ทางเจดีย์มันเป็นเรือข้ามฟาก
อันนี้มันเรือข้ามฟากไป
ข้ามฟากข้างที่
สมุทรปราการซื่อ
อ๋อ
มันก็กัน แต่เราเรือเนี่ยบินนั่งเนี่ยไปจะไปนั่งทางไหนดีกว่า
อ๋อมันก็สิมีเองแหละเฮาต้องต่อหลายต่อ แต่ก็เฮือมันก็สิไวกว่ารถ อืม
โอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ยก็แค่ไปทางเรือ
อืมแม่นแล้วเนาะ
ลองนั่งไปบ่ล่ะ
เออ
เออมันต้องมีจะนั่งกับไม่ไหม
ไปบ่ ไปบ่ล่ะ
อ๋อน่ะ แล้วมันมีจะนั่งกับไม่ได้จิ
อ๋อ
เออก็ได้จะเจ้าเนาะมันกันมาท่าทอนมันก็ไป
เนาะมันก็สิไปหลายต่อเนาะ
แล้วก็มันไปทางที่
ท่าทอนมันไปทันที
อืม โอ้ยอยากจะนั่งเฮือ <laughs> บ่ได้นั่งเฮือซ้ำบัดนี้ โอ้ย บ่ได้นั่งเฮือซ้ำ
มันเป็นเรือข้ามฟาก
เออไปนั่งมันนั่งเรือข้ามฟากมันข้ามไปทางใดเลยเรือ
ข้ามไปทางไอ้ ที่ว่าการจังหวัด นี่มันจังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อสมุทรปราการ
เออสมุทรปราการ
อืม
ข้างนี้มันเป็นอำเภอ อำเภอสมุทรเจดีย์
อืม อำเภอพระสมุทรเจดีย์
ทางคุณมันเป็นจังหวัด
สมุทรปราการ
เออจังหวัด
อ๋อ
สมุทรปราการ เพราะว่าเพราะว่ากลางจังหวัด
อืม
ไปทางคุณเลย
แม่นนั่นแหละ โอ้ยนั่งรถไฟฟ้าให้ออก อ้อมกรุงเทพเลย รถไฟฟ้าถ้าสิไปนนทบุรีให้ออก อ้อมคักอ้อมแน่ ยี่สิบ
ไอ้
ตายยี่สิบ
ที่สายเดียว
ที่ซ้ายเดียวว่าที่ผ่านนี่
เออเนี่ยมีสาย
อ๋อจักบาท
ยิบเลย
สิบห้าบาท
ยิบเลย
ก็ว่าอยู่ปกติเคยให้ยี่สิบห้าบาท ไปเดี๋ยวทุกคน พี่น้องสุดท้ายเนาะ อ่า การนั่งเรือของเสาเพก็ล่มเร็วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเนื่องจากว่าแค่นั่งวินมอเตอร์ไซค์ที่จะ อ่าไปลงอ่าพระสมุทรเจดีย์นี่ก็เก้าสิบบาทแล้วเนาะและอีกอย่างเพื่อนก็ยังบ่รับรองว่ามันจะไปท่าน้ำนนท์ไหมเห็นบอกว่ามีแค่เรือขามฟังหรือขามฝากแค่นั้นเองเนาะทุกคนมันก็เลยแบบงงยากเนาะสะแพก็เลยบ่ฮู้รายละเอียดสรุปแล้วสะแพก็เลยต้อง นั่งวินมอไซค์ออกมาในนาปากซอยเพื่อที่จะนั่งรถเมล์ไปลงที่ ดาวคะนองต่อจากดาวคะนองไปลงที่พาต้าปิ่นเกล้าจอกต่อจากพาต้าปิ่นเกล้าไปลงที่ท่าอิฐ และจ่อต่อจากท่าอิฐแล้วก็นั่งวินมอไซค์เข้าไปในห้องพักนะทุกคนกสิประมาณนี้แหละเนาะรวมเรียมรวมๆแล้วนะทุกคนเนาะ อี พี นี้ทั้งเบิดทั้งมวลกะ กะซีให้อานันแค่ประมาณนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวในการเดินทางจังไปพอกันอีก อี พี หน้าว่าจะเป็นจังไรเนาะที่ขาดประกันใดสเปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจให้เนาะทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ข้อมูลแล้วก็เรื่องเล่าดีๆเนาะที่เพื่อนได้แชร์ได้บอกสะแพว่า ได้บอกสะแพว่าสิให้สะแพนั่งรถอีหยังอีหยังเนาะทุกคนเพราะว่า เพราะว่ามาแต่ก่อนอ่ะปกติอ่ะสาวแพรจะบ่เคยได้ไปอยู่นนทบุรีเนาะก็จะได้นั่งแบบ รถแท็กซี่มาเลยแต่ในกรณีนี้คือแบบว่า อยากจะลองอ่ะทุกคนลองผิดลองถูกเนาะแบบหลายๆอย่างอ่ะมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้แหละเออ ก็โอเคอยู่หรอกทุกคนในการเดินทางเนาะ ก็ถือว่า ประสบการณ์ของชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวแพรก็รอรถเมล์สาย สายยี่สิบทุกคน รอรถเมล์สายยี่สิบเนาะต่อไปแล้วก็ไปลงที่ ดาวคะนองก็จะนั่งรถหกแปด หกแปดไปลงที่พาต้าปิ่นเกล้าพอนั่งหกแปดเสร็จแล้วก็จะนั่งสองศูนย์สามไปลงที่ท่าอิฐแล้วก็ถึงเลยทุกคนก็สิประมาณนี้แหละเนาะสายรถที่สาวแพรนั่งมาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณสามสายแล้วก็สามบอนที่ลงเนาะอันนี้คือบรวมวินมอเตอร์ไซค์เด้อจ้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามหาชมหาฟัง เป็นกำลังแห่งใจสะแพรเด้อจ้าเด้อขอบคุณในไลน์เสียงก็เริ่มแหบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจาก อี พี นี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย